พบกันแล้วเลยครับกับรายการสร้างเสืออะไรมอเตอร์ไซค์ครับ คืนนี้จะเอาเรื่องอะไรคาบูอินโปรที่ว่ามันอยู่เป็นชุดนะครับที่เป็นชุดแบบนี้ครับ อ่ามันอยู่เป็นชุดแบบนี้นะครับนะอะไรเอ็นโปร ชุดซ่อมคาบูอะนั่นคาบูอ่า พอมันมีอะไรมันอยู่บนเปลือกอะลองมาเล่นกันเลยครับ ไม่แต่ว่ากรองจะเห็นชัดหรือไม่นะครับตามที่ตั้งว่าเอาไว้ จากส่วนต่างๆในกลองนี้เลยครับผมจะแยกมาเห็นแบบนี้ครับ นี่ก็เลยลูกยางถ้วยคว้าครอบข้างล่างมันกันนะของคาบูเอ็นโปรนะมันมีค่ายเป็นชิ้นมันเนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยลูกยางคว้าครอบอ่ะ คว้าครอบถ้วย อยู่ด้านล่างเนี่ย คาบูกันน้ำมันรั่ว ครับอ่าลูกยางหน้าตา อ่าลูกยางในแนะนำไปแล้วครับในในในจุดซ่อมคาบูนะครับ ต่อไป นี่ก็เรียกว่า ไอจุดตั้งซาโลมันกับจุดตั้งซาโล อ่ามันมีน็อตอยู่มันเนี่ยครับ จุดตั้งซาโลมีตัวเรื่อง อันนี้จะเล่นซุนกันไว้ครับสาเหตุถึงการเล่นซุนครับอาส่วนประกอบของมันในจุดนี้ก็มีแบบนี้ครับเวลาก็มีค่าเยกแต่มันครับ อ่านี่ก็มีอยู่นี่ครับ มีตับเอง และอ่าตอนใช้นะครับ ถ้าใหญ่มัน ขี้เล่นนะก็อย่ามันขี้เล่นนะดึงตะคิดนะ ดึงอะไรดึงขั้นเข้าไป ครับบางทีไม่เล่นแล้ว อาจจะตกมือไม่ดี ครับ อ่า นี่นะครับ ชุดเข็มตั้งไอ้ตะลู อ่าตะลูไอ้ก็อย่างก็ ไอ้มันตะลูเกตะลูนะครับมัน ไอ้ตัวนี้มันไปทำหน้าที่เนี้ยครับ มันไปดันเข้มลูกแรงนี่ อ่า เนี่ยมันไปเข้าที่ตรงเนี้ยครับ นี่ที่บ้ามเนี่ย เขาทำให้มันเสื่องเสื่องไว้พอเราขั้นข้าวไว้นะ พอข้าวไว้มันกระดันขั้นขั้นข้าวมันกระดันอันนี้ขึ้นขึ้นมา อ่ากันออกมันก็ลงมามันลงโดยตะปริงนี่มันอยู่ตรงเนี้ยครับนะหน้าตรงเนี้ย อะไรส่วนเสื่องกัน ถ้าเราขั้นข้าวไว้ปั๊บมันกระดันลูกแรงให้ขึ้นแล้วครับก็อย่าตั้งให้สโลเกแต่ต่อต้อยออกสโลนแต่ตามระปริงมันล่มมาไกลออกเกือบมัดนะเกือบหมดอ่ะสั้นๆมันเลื่อนนะ อันนี้นะครับ จากลูกแรง จากลูกแรงตัวนี้นะครับ ไอ้ลูกแรงนี้มันไม่อยู่ในจุดซ่อมนะครับลูกแรงไม่อยู่ในจุดซ่อม แต่นี่ผมเอาเข้มใส่กับอะไรใส่เข้าไป อ่าในจุดซ่อมตัวนี้มันจะมี เข้มเป็นตาปูนี่คือเอ็นโปร เอ็นตาปูแล้วมันจะมีคลิปกับคลิป คลิป อันนี้นี่นี่ผมผมประกอบเข้าไปข้างในครับ อ่ามันมีคลิป พอเราใส่คลิปตัวนี้เลยครับมันจะมีไอ้ตัวเข้านี่ไอ้ปฏิเข้านี่เป็นนั่น ไป กดอยู่ข้างในครับแล้วมันใช้สปริงกดตรงนี้ครับ เผื่อไม่ให้ตัวนี้คมมันสปริงคมไม่ให้นี่มันชุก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 อ่าให้มันเหลือนยับได้ก็เรียกว่ามันจะขึ้นจะปลดลูกเร่งปากขึ้นมา อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้แนะนำไปเลยครับยุงนี้ ต่อไปตัวนี้ครับ อันนี้ก็เรียกว่า มันเป็นในตัว ใต้ ใต้น้ำมันใต้น้ำใต้น้ำใต้ม้วนที่อยู่ข้างมันนะครับ อันนี้ครับมันจะมีลูกยางใส่ตรงนี้ตัวนึงกัน เนี่ยครับอันนี้ครับ น่า ต่อไป แนะนำหนุ่มนู เขาเรียกหนุ่มนูอ่าหนุ่มนูหนุ่มนู หนุ่มนูน้ำมัน อันนี้ก็เรียกหนุ่มนูเดินเบา หนุ่มนูอากาศนะแต่ว่ามาเจอกันเนี่ยแค่นั้นเนี่ยก็นมหนูอากาศมันมีเป็นเบอร์ไว้เลยครับลายเบอร์ไว้เลยผมไม่กล่าวว่ามีเบอร์อะไรนะแต่ว่ามันจะมีเป็นเบอร์หนูอากาศ สปริงลูกโชกกับสปริงลูกโชก สปริงลูกโชกของจุดกระบูเอ็นโปร ลูกโชกกับนี่ลูกโชกกับแบบนี้อยากอยากซื้อลูกโชกมีค่ายเป็นจินกับอะไรแบบนี้มาได้กับทำร้านไปสั่งก็ได้ใต้รูปมีตัวอย่างใต้จากภาพนี้ก็ได้เนี่ยกับเวลานั้นเนี่ยเก็บเอาไว้ก็ดูเนี่ยลูกโชกกับ น่าพอเราเห็นลูกโชกแล้วตรงนี้เราเห็น มันวงไงครับ อ่าแล้วถึงก็มันก็มีลูกยางครับ นี่ลูกยางดำๆนี่ครับลูกยางตัวนี้มันจะยุ่งเนี่ยครับมันทำหน้าที่อ่า อุดตรงนี้ครับไงไงอุดแล้วอ่าลูกยาง โชคลูกยาง ตัวกันน้ำ อ่า ตัวตั้งอากาศกับอันนี้นี่ก็เรียกตัวตั้งอากาศ เวลาเล่มนี่ตัวตั้งอากาศซึ่งตัวอากาศตั้งอากาศนี่มันจะมีสปริงกับมันจะมีสปริงกันลื่นอ่าเนี่ยในยงนี่ครับ แม่นี่สปริงมันใส่ ให้มันแน่นๆอย่ามันอย่าให้มันขี้หลืนก็ต้องชักมันให้ตึงๆแล้วก็ อ่าชักมันอย่าให้มันขี้หลืนชักให้มันตึงแล้วขันเข้าไปเนี่ยเนี่ยก็จะตัว ตั้งอากาศเนี่ยตัวตั้งอากาศ อ่าตัวตั้งอากาศ ไอ้ตัวนี้ก็แนะนำแนะนำไปแล้ว นำไปแล้ว ต่อไปเข็มลูกลอย นี่ก็เรียกก็เรียกเข็มลูกลอย เข็มลูกลอย เข็มลูกลอยแบบแขวนครับเนี่ยแบบแขวนเห็นไหมมันจะแขวน แขวนในในไอ้ลูกลอยนะ ก็เรียกว่า วายปิดน้ำมันโดยอัตโนมัติ เมื่อน้ำมันลงไปอยู่มากลูกลอยมัน ก็เรียกว่ามันจะลอย จะลอยขึ้นลอยขึ้นแล้วถึงไงเข้มเนี่ยมันพาจะพาไอ้ที่ค่าของลูกลอยคนไกลที่เขาบ่อยๆมันเนี่ย ปิดน้ำมันพอน้ำมันใจไปรถวิ่งน้ำมันเลื่อนน้อย พอเลื่อนน้อยมันก็ลงมันมันต่ำมันต่ำเป็นอย่างว่าที่มันดึงไอ้เนี่ยลงหลังนิดนึงถึงมันก็เปิดน้ำมันน้ำมันมากขึ้นมันก็ปิดอ่ะนี่ก็จะเข้มลูกลอยตรงนี้ สปริงลูกจุกอ่ะตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็คือที่อยู่ที่ขวาลูกเล้ง อยู่มันอยู่มัน ปากกลางข้างบนนั้นปากปากขาบูมันไอ้ตัวบนนั้น จะตัวก้อนนี้ปิดกว้านไว้กันน้ำมันรั่วอากาศรั่วอะไรต่างๆอ่า เข้ม นู่น อีกตัวนะครับอันนี้ต้องฉีกมา ให้ดูเลยนะครับ นี่แน่นี่แน่ตัวนี้มันยุงแน่ครับตัวนี้มันตัวเย่งในนู่นเลยครับนั่นน่าจะดึงออกมาดูเลย ฉีกวางนี่เลยครับ หน้าตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็อยู่กับเสื้อเข้มเร่งไงตัวนี้เสื้อเข้มเร่ง เสื้อเข้มเร่ง เสื้อเข้มเร่งก็อยู่ในกับวุ้งมันจะแย่งอยู่ตัวในที่ว่าตัวนี้เข้าไปเล่นอยู่กับไอ้ตัวนี้ ในอดีตนะครับมันตัวนี้จะเข้าไปเล่นกับมันเนี่ยเนี่ย ถูกเร่งกับบนมันขั้นไปในข้างล่างนะขั้นไปในข้างล่างนี่อยู่นี่ นี่แหละนี่ก็อยากเสื้อเข้มเสื้อเข้มนะครับตัวนี้อยากเสื้อเข้ม เรียกว่าเสื้อเข้ม คนซึ่งเสื้อเข้มเนี่ยมันจะมีตัวนี้อยู่ตัวงั้นนะครับมันจะตัวสั้นๆ สั้นๆมันใจอ่ะตัวนี้ตัวนี้จะเข้ม อยู่ตั้งนี่เลยมันจะมีอยู่ตัวนึง นี่อยู่นี่หน้า ไอ้เราจักอ่าไอ้เรารู้ว่าตัวตัวนี้คือเสื้อเข้มมันมีค่ายกับมีค่ายแต่มันไม่ค่อยเสียกับบางครั้งเกิดการเข้าใจผิด เกิดการเข้าใจผิดกรณีที่ว่า หนุ่มนัวเนี่ยมันตัวนี้นะ มันจะขั้นในตัวนี้ครับ มันจะขั้นมันจะขั้นมันจะขันเข้าไปในตัวนี้ครับ นี่มันจะอยู่อย่างนี้ครับ ว่า มันจะอยู่อย่างนี้ครับ เห็นนะ ทีนี้เวลาบางคนปล่อยเปลี่ยนนะครับ เกิดทอดตัวนี้ครับ ไม่ว่าทอดในกรณีทอดนมนู่หรือว่าทอด ไอ้ตัวนี้ออกมาครับ ซึ่งเสร็จแล้วก็มาซื้อตัวนี้ครับ มันไม่ค่อยมีแล้วมันมีใกล้แต่มันแป้งปุ้มก็ไม่ยกราคาเลย นะ แต่ที่ร้านมีใกล้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน อย่าเข้าใจมันเป็นตัวเดียวกันมันสามารถแยกออกมาได้ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนแต่ตัวนี้ครับตาตัวนี้มันรถมัน ไม่ มันไม่ควักจริงๆแล้วก็มันไม่เสียหรอกไอ้ตัวนี้นะ นะ หายมาหาซื้อได้เนี่ยตามร้านไปสั่งเอาเสื้อเข็มลูกเร่งอินปลูนี่เนี่ยตัวนี้แหละเสื้อเข็มลูกเร่งอินปลูมาสั่งนั้นมันจะมีขายนะ อันนี้ก็เวลาเล่นกันเล่นเป็นเบอร์สั่งเป็นเบอร์เล่เบอร์ อีเปือมีรถอะไรก็เล่จากเบอร์เดิมก่อนมันรถวิ่งมันโป มันมากเกินรถได้เป็นเนี้ยเพิ่มได้ หน่อยกินหน่อยเพิ่มไม่กินมากเลยก็ เล่เบอร์เลยค่อยมาเพิ่ม ไปเยี่ยวเพิ่มเบอร์ขึ้นแต่ไหนนี่ก็จะนมหนูน้ำมัน คาบูเอ็นโปร อ่าตัวนี้แสดงอ่ะได้ได้ดูนะครับว่ามันมันมีมีเยกไม่ต้องไปซื้อมันเดี๋ยวว่าบางคนเดี๋ยวว่าซื้ออยู่วันนี้ครับ มีค่ายไหมมีค่ายไหมได้ปะเนี้ยครับเขาบอกว่าเยกกันนะ ไม่ต้องเปลี่ยนมันการตื้อมานั้นบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนทอดไอ้ตัวนี้ออกมาได้ทั้งมันอ่าโอเคครับ อันนี้ไปวันนี้อ่าซึ่ง ลูกโชคลูกโชคเคยเห็นไปแล้วนะลูกโชคลูกโชคเรียบร้อยเร็วเล็งเร็ว อันนี้ก็แนะนำเร็ว ลูกโจกในนี่สปริงสปริงลูกโจกในยุงเนี่ยครับสปริงลูกโจกยุงใน ตรงนี้ครับ มันมีไส้โจกนะครับไส้โจกไส้แบบนี้แหละครับ นี่ ก็เรียกว่าไว้เปิดปิดอากาศ หยกโจกหยกโจก เล่งนี่ คืนนี้ เอาเรื่องลูกเร่ง รายการเดียว เฮ้ยไม่ใช่ลูกเร่ง ลูกเร่งเพราะจับจุดซ่อมมันว่าเอาไม้เลวว่ามันมีอะไรได้จ่ายตรงไหนอันนี้ บางทีก็ไม่ใช่ว่าซื้อไปทางชุดเลยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเม็ดครับไม่ใช่ต้องเปลี่ยนเม็ดแล้วแต่เลือกเปลี่ยนเอาตามที่ต้องการอีเปลี่ยนเม็ดก็ได้ไม่เปลี่ยนเม็ดก็เลือกเอาแต่ว่ามัน ถ้าเรารู้หน้าที่ของมันแล้วนะครับรู้หน้าที่ของแต่ละตัวว่ามันทำอะไรมันเนี่ย ก็เลือกเปลี่ยนเอา เปลี่ยนครับนั่นเปลี่ยน ครับ คืนนี้ก็แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับที่จะติดตามคลิปสั่งเสือไล่หมดตัวใจมาตลอดไล่คลิปแล้วที่เป้ยเปลวไปครับนะอ่าวันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับ